หลักๆก็คือให้น้องๆนะครับปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่มันจะทำให้น้องเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับหากน้องๆติ๊กออกนะครับ ติ๊กในช่องนั้นออกนะนี่ช่องที่สามนับจากด้านล่างนะครับ ชึบแบบนี้เลยนะแล้วกด apply น้องจะไม่ต้องกังวลเรื่องว่าตัวละครของน้องจะกระโดดลงเองเลยนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราติ๊กในช่องนี้แล้วนะครับวิธีเดียวที่เราจะลงจากไดโนเสาร์ได้นะครับเราก็ต้องกดที่ซ้ายมือบนนะครับที่เป็นรูปเท้าเท่านั้นนะครับวิธีนี้จะทำให้น้องไม่ตกจากหลังไดโนเสาร์กรณีที่เราเข้าไปต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆนั่นเองน้องๆเชื่อพี่ติ๊กไว้ตรงนี้สำคัญมากนะครับเอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Mobile ก็สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเข้าเล่นเกม Ark Mobile แล้วก็วิธีการตั้งค่าต่างๆในเกมเนาะก็เราจะเข้ามาสู่การเริ่มเล่นเลยนะครับน้องรักของพี่เพราะว่าวันนี้จะมาแนะนำมือใหม่ด้วยนะครับเผื่อมือใหม่เข้ามาเล่นเกมนี้บอกเลยว่าเกมนี้เหมาะมากสำหรับการเล่นเพื่อฆ่าเวลาหรือว่าการเล่นกับเพื่อนนะครับบอกเลยว่าโคตรสนุกเลยก็มาเรียนรู้แล้วก็เริ่มขั้นตอนการเล่นกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่น้องๆโหลดเกมนี้มาได้นะครับก็เมื่อกดเข้ามาก็จะมาอยู่ที่หน้าต่างนี้นะครับก็สำหรับน้องๆที่ชอบเล่นในออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ก็สามารถเลือกเล่นได้ตามช่องทางนี้เลยครับก็สำหรับน้องๆที่เข้ามาถึงก็กดไปที่ Play Ark นะครับหลังจากที่กด Play Ark นะครับเขาก็จะพามาที่หน้าต่างนี้เลยหลังจากนั้นนะครับมันก็จะพาน้องๆนะครับเข้าไปสู่การเลือกเกมนะครับว่าน้องจะเล่นในโหมดไหนนะครับก็ถ้าเป็นออฟไลน์นะครับก็ให้น้องกดตรงนี้เลยนะครับน้องๆชึบอันนี้ก็จะเป็นช่องที่เราเล่นแล้วก็เซฟไว้นะครับอันนี้ช่องนี้สำหรับน้องๆที่เคยเล่นแล้วนะครับก็จะมีช่องให้น้องๆเซฟตรงนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นก็มาดูผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่ก็จะกดตรงนี้นะครับจึ๊บนี่กดเข้าไปตรงนี้นะครับก็จะมีการให้สร้างตัวละครแล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับน้องรักของพี่แต่พี่การสร้างตัวละครแล้วมันก็เลยพาพี่การนะครับเข้าสู่ตัวเกมเลยแต่ถ้าน้องๆยังไม่ได้สร้างตัวละครเขาก็จะพาน้องไปที่หน้าต่างการสร้างตัวละครเนาะอันนั้นก็สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้สร้างตัวละครนะครับน้องรักของพี่ เอาละแล้วก็ ในส่วนของน้องๆที่ ชอบเล่นแบบออฟไลน์หรือว่าเล่นกับเพื่อนนะครับช่องทางการเข้าออฟไลน์นะครับก็จะมีแบบสองช่องทางเนาะช่องทางที่หนึ่งนะครับก็เหมือนเดิม <coughs> เมื่อเข้ามาหน้าต่างหลักกดไปที่ Play Ark นะครับแล้วให้กดไปนี่เลยนะครับ ช่องขวามือตรงนี้เลยชึบช่องสี่เหลี่ยมบนนะครับช่องใหญ่นี้นะครับก็จะเป็นเซิร์ฟฟรีอันนี้นะครับก็จะเป็นทางเซิร์ฟฟรีที่ทางตัวเกมนะครับได้เปิดไว้ให้กับผู้เล่นนะครับได้เล่นกันนะในนี้ก็เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เล่นที่มี Primal หรือว่า ผู้เล่นที่เติมเติมเงินให้กับตัวเกมเนาะสมัครเป็นสมาชิกของเกมนะครับก็จะสามารถเข้ามาเลือกเล่นในนี้ได้นะสำหรับเซิร์ฟฟรีนะครับน้องๆที่ชอบเล่นแบบ เซิร์ฟฟรีที่ตัวเกมจัดสรรไว้ให้นะครับน้องรักของพี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนที่เติมเกมเท่านั้นนะครับเป็นสมาชิกถึงจะเข้ามาเล่นตรงนี้ได้ส่วนน้องๆที่ไม่ได้สมัครสมาชิกหรือว่า เป็นผู้เล่นทั่วไปที่เปิดเซิร์ฟออนไลน์นะครับก็คือกดไปที่ Play Ark เหมือนเดิม แล้วไปกดมาด้านล่างนี่เลยนะครับ ตรงนี้เลยเป็น Official นะครับก็คือถ้าน้องๆกดเข้ามานะครับเขาก็จะพาน้องๆนะครับเข้ามาสู่หน้าต่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาตรงนี้อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งเพราะเราต้องเปิดอินเทอร์เน็ตในการเข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะไวจะช้าก็ขึ้นอยู่กับระบบมือถือของน้องๆนะครับหลังจากที่เข้ามาตรงนี้นะครับหน้าต่างนี้นะครับก็จะขึ้นชื่อห้องเยอะแยะมากมายเลยด้านซ้ายมือนี่นะครับ น้องนะครับมีเพื่อนสร้างเซิร์ฟชื่อเซิร์ฟอะไรก็ให้พิมพ์ไปตรงนี้เลยนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเซิร์ฟอะไรก็แล้วแต่นะครับขอแค่เรารู้หรือว่าเราสร้างเองนะครับก็พิมพ์ไปตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นเซิร์ฟของเรามานะครับหรือว่าเป็นเซิร์ฟของเพื่อนเรามานะขอแค่เรามีชื่อ เราก็สามารถเข้าไปเลยได้เลยนะครับน้องรักของพี่อย่างของพี่นะครับมีชื่อเซิร์ฟว่า one happy นะครับพี่ก็พิมพ์ไปนะ one h เนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นชื่อมาเลยนะครับนี่เห็นว่าเป็น one happy นะครับก็นี่เลยที่พี่ซื้อหรือว่าเช่ามานะครับเซิร์ฟนี้นะครับอ่าเห็นปะมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับส่วนน้องๆคนไหนที่ไม่มีเซิร์ฟอยากจะไปเล่นเซิร์ฟฟรีก็สามารถเข้าเล่นได้เหมือนกันนะครับในเซิร์ฟออนไลน์นะกดไปที่ Play Ark นะครับกดมาที่ Official เหมือนเดิม แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับให้หน้าเกมนะครับโหลดห้องเซิร์ฟ โหลดเซิร์ฟต่างๆเข้ามาเนาะก็เดี๋ยวลบไอ้ที่เราพิมพ์หาเมื่อกี้ออกไปก่อนนะครับโอเค นี่นะครับน้องรักของพี่มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับอันไหนที่ไม่มีรูปกุญแจล็อกนะครับก็คือเซิร์ฟพวกนี้นะครับสามารถเปิดให้เรานะครับเข้าไปเล่นฟรีได้เลยเนาะ ใครอยากเข้าไปแบบสไตล์ไหน พี วี พี พี วี อี นะครับจะเข้าไปเล่นแบบสงบเข้าไปเล่นแบบสู้กับเพื่อนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ พี วี พี ก็เป็นสู้กับเพื่อนนะครับ พี วี อี ก็เล่นแบบสงบนะสงบนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วน พี วี เอ็กซ์ ซี นะครับก็จะเป็นการเล่นในโหมด พื้นที่ปลอดภัย อยู่ในส่วนด้านนอกส่วนพื้นที่อันตราย นะครับก็จะอยู่ในโซนกลางๆหรือว่าจะเป็นแบบแนว เข็มนาฬิกาก็มีนะครับก็อยู่ที่น้องๆเลือกนะครับอ่ะก็จบไปนะครับกับการเข้าเล่นเซิร์ฟออนไลน์กับเพื่อนนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ก็มาดูในส่วนตั้งค่าต่างๆนะครับก็กลับไปที่หน้าต่างหลักเหมือนเดิมก็ให้กดเข้าไปเลยนะครับน้องรักของพี่กดไปที่ Play Ark นะครับแล้วก็กดไปที่ นี่ ห้องหลักเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟ สำหรับคนที่สร้างตัวละครแล้วก็เข้ามาในเกมแล้วนะก็มาดูการตั้งค่านะครับต่อไป อันนี้คือพี่จะเข้ามาสอนการตั้งค่าแล้วนะครับก็สำหรับน้องๆที่ อยากจะมาตั้งค่าในเกมนะครับว่ามีตั้งค่าอะไรสำคัญบ้างแล้วก็อันไหนที่แบบเหมาะกับการตั้งค่าสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าบ้างนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับน้องรักของพี่ก็เมื่อเข้ามานะครับสำหรับมือใหม่นะ เราก็มาทำการตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับให้น้องๆนะครับกดไปที่กระเป๋า นี่นะครับเมื่อกดมาที่กระเป๋านะครับน้องๆกดครั้งแรกนะครับเขาก็จะพาเรามาตรงนี้เลยนะครับน้องรักของพี่เห็นปะมันก็จะมีแบบช่องเก็บของของเรานะครับในตัวของเราแล้วก็ช่องสล็อตซ้ายมือด้านล่างนะครับที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของที่เราจะเซตไว้เพื่อใช้แบบรวดเร็วทันใจนะครับของที่หยิบใช้ได้แบบรวดเร็วทันใจก็จะอยู่ในช่องซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลยนะครับส่วนอของในช่องขวามือที่พี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้นะครับก็จะเป็นของภายในตัวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ เดี๋ยวมาดูนะครับกดที่หนึ่งก็เป็นอันนี้นะครับส่วนในช่องที่สองนะครับก็จะเป็นรูปคนอันนี้นะครับเมื่อกดเข้ามานะครับก็จะเห็นรูปร่างของตัวละครเรานะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ ใส่ชุดก็ผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราจะใส่ชุดนะครับ ให้เราแตะไปที่สัดส่วนต่างๆของตัวละครนะครับ แล้วกด double click นะครับ นี่นะครับ กดแตะสองครั้งแบบเร็วๆนะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยนชุดให้กับเรานะครับ ถ้าหากถ้าหากตัวละครของเรานั้นมีชุดนะครับน้องรักของพี่นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยนะครับ ไอเทมสร้อยทอง หรือว่าชุดเกราะต่างๆนะครับ เราสามารถใส่ได้จากตรงนี้ หากน้องๆจะเปลี่ยนชุดเกราะหรือว่าถอดออกนะครับ ก็เพียงแค่กดไปที่ ชิ้นส่วนนั้นๆของน้องๆนะครับ มันก็จะขึ้นมานะ ในตัวน้องมีชุดเกราะแบบไหน มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ อย่างพี่มีชุดเกราะกันหนาว มันก็จะขึ้นมานะครับ กับชุดเกราะเหล็ก มีสองชุด มันก็จะขึ้นมาสองชุด มีสอง สองอัน ขึ้นสองอัน มีสามอัน ขึ้นสามอัน มีสี่อัน มันก็จะขึ้นทุกอย่างที่มีในตัวเราเลยนะครับ หากน้องๆจะถอดชุดเกราะออก โดยที่ยังไม่เปลี่ยนชุดเกราะอื่นใส่ ก็ให้กดมาตรงนี้เลยนะครับ น้องรักของพี่ นี่กดมาตรงนี้เลย ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะถอดออกโดยทันทีเลยนะครับ น้องรักของพี่ แล้วถ้าน้องๆอยากใส่ก็เพียงแค่กด double click สองครั้งนะครับ ต่อเนื่องแบบรวดเร็ว มันก็จะใส่ให้น้องๆแบบอัตโนมัติเลย นี่คือวิธีถอดเกราะแล้วก็ใส่เกราะนะครับ น้องรักของพี่ ส่วนช่องที่สามนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ช่องนี้นะครับจะเป็นเอ่อ engram เป็นการปลดล็อก skill หรือว่า วิธีการเอาชีวิตรอดต่างๆนะครับ หรือว่าวิธีการที่เราจะ craft ของนะครับ เราก็จะต้องมาปลดตรงนี้ เมื่อเลเวลเรานะครับ ถึงตามที่เขากำหนดนะครับ อย่างเลเวลสองก็สามารถนี่เลยครับอ่า craft คบเพลิงได้นะครับไอ้กอง กองไฟย่างเนื้อได้นะครับ แล้วก็ กระบองเตียงนะครับเลเวลสามก็จะทำขวานได้ทำกางเกงทำเสื้อได้นะครับ ก็เนี่ยครับก็ตามเลเวลตามตัวเลขที่เห็นเลยนะครับเลเวลเราเท่าไหร่เราก็สามารถ craft ของเหล่านั้นได้เลยนะครับน้องรักของพี่ก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆอ่าอันนี้คือแบบสามารถปลดล็อก engram ที่เราจะสามารถสร้างของเหล่านั้นได้นะครับ ผ่านเลเวลของเราได้ตามช่องนี้เลย นะครับส่วนไอ้ตัวเลขที่น้องๆเห็นนะครับที่อยู่ในช่อง engram เก้าสี่หนึ่งของพี่เนี่ยอันเนี้ยคือแต้มนะครับที่เอาไว้สามารถ ปลดล็อกสิ่งของนะครับ น้องๆเห็นไหมครับ สิ่งของต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นอันนี้คือบันไดเห็นไหมครับ บันไดก็จะมีแต้มนะครับยี่สิบแต้มเห็นไหมตัวเลขยี่สิบนะครับ อันนี้เอาไว้ นี่แหละคือแต้มตรงนี้แหละครับ ทุกอย่างนะครับ เมื่อเลเวลเราอัพเราจะได้แต้มนี้มาแต้มนี้จะมาปลดล็อกแต้มแบบนี้แหละ สมมติพี่อยากจะ craft บันไดนะครับ พี่ก็ต้องกดตรงนี้เลยนะครับ นี่กดตรงนี้เลยนะครับปุ๊บอ่าเพื่อปลดล็อกนะครับหลังจากที่ปลดล็อกแล้วพี่ถึงจะสามารถนะครับไป craft บันไดนี้ได้นะ แต่ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์เหล็กแบบนี้นะครับ เราจะต้องมา craft ผ่าน เครื่องนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโต๊ะ smithy นะครับน้องรักของพี่ที่จะเอาไว้ซับ craft ของต่างๆนะครับ ก็เราสามารถมา craft ในนี้นะหากเราปลดล็อก engram แล้วนะครับ ก็เนี่ยอย่างที่บันไดที่เมื่อกี้พี่การปลดมานะครับ ก็จะมาอยู่ในโต๊ะ smithy เห็นไหมครับ ในช่องขวามือตรงนี้เลยเมื่อกดเข้าไปนะ ซ้ายมือจะเป็นช่องของของเรานะครับ ขวามือก็จะเป็นช่องของที่เราจะ craft ได้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีบูปินขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนวัตถุดิบเมื่อจิ้มเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นเลยด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ ตรงนี้เลย เราจะเห็นเลยนะครับว่าในส่วนต่างๆนะครับ เราสามารถ craft เขาได้โดยใช้อะไรบ้างนะครับ เขาก็จะขึ้นบอกเลยนะครับ ก็มีเหล็กนะครับ มีซีไอ ซีเมนต์นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือวัตถุดิบที่เขานะครับจำนวนก็จะเขียนบอกตัวเลขมาชัดเจนเลยนะว่าหนึ่งสิ่งที่เราจะ craft น่ะจะต้องใช้จำนวนเท่าไหร่นะครับน้องรักของพี่เอาละอันนี้คือส่วนต่างๆนะครับวิธีการ จะ craft ของหรือว่าจะทำอะไรนะครับก็โต๊ะนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ craft ของทั่วไปพอหลังจากนั้นนะครับเราก็จะอัปเกรดมาเป็นโต๊ะ หรือว่าเครื่องทำเหล็กนะครับอ่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่เอาไว้ craft อุปกรณ์เหล็กต่างๆนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนี่นะครับก็ผ่านการ ปลดล็อก engram เหมือนกันนะครับน้องรักของพี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็จะต้องมา craft ในเครื่องนี้แทนนะครับเครื่องนี้เอามาจากไหนก็เอามาจากเครื่องโต๊ะ smithy นี่แหละครับสามารถปลดล็อกได้ที่เลเวล เอ่อเดี๋ยวดูให้นะครับก็สามารถปลดล็อกไอ้เครื่องนั้นนะครับได้ตอนเลเวลสี่สิบแปดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้เลยนะครับมาปลดล็อก engram ที่เลเวลสี่สิบแปดนะครับหลังจากนั้นก็มาดูนะครับอุปกรณ์ใช้อะไรบ้างนะครับใช้เหล็กใช้ ซีเมนต์ใช้ผง spark powder ใช้คริสตัลใช้น้ำมันนะครับจำนวนก็ตามตัวเลขที่น้องๆเห็นเลยนะครับน้องรักของพี่เอาละเมื่อรู้ขั้นตอนการทำสิ่งต่างๆแล้วนะครับน้องรักของพี่ เราก็มาดูในส่วนต่อไปนะครับในส่วนต่อไปนะครับก็คือในส่วนของรูปร่างของฟันเฟืองหรือว่าหนังสือกับ ฟันเฟืองอันนี้นะครับเมื่อกดเข้าไปนะครับน้องๆก็จะเป็นหน้าต่างแรกก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับหน้าต่างนี้นะครับก็มีส่วนสำคัญมากนะครับก็คือให้เรานะครับ <coughs> สามารถตั้งค่าตามพี่ได้เลยนะอันนี้พี่จะพูดถึงจุดสำคัญสำคัญก็แล้วกันนะครับน้องรักของพี่จะมีอะไรบ้างอ่ะก็ว่ากันไปตามนี้เลยนะครับมาดูในส่วนแรกเลยนะครับที่เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับก็คืออันนี้นะครับ Experimental Note นะครับซ้ายมือบนตรงนี้เลยนะครับเมื่อติ๊กเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นนี่เลยหน้าต่างของรูปต่างๆนะครับรูปพวกนี้จะหาได้จากไหนนะครับนี่นะครับเป็นรูปสไตล์นี้เนาะรูปพวกนี้จะหาได้จากไหนบ้างนะครับก็จะหาได้นะครับน้องๆจากกล่องต่างๆหรือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหีบต่างๆหรือว่าเป็นไหเป็น วัตถุดิบ วัสดุโบราณดิมันเป็นแบบวัตถุโบราณนะครับน้องๆก็จะมีหน้าตาแบบนี้บ้างเป็นหีบของขวัญบ้างนะครับเป็นหีบโบราณบ้างอะไรทำนองเนี้ยเมื่อเราเดินเข้าไปชนนะครับมันก็จะแบบนี้เลยนะครับน้องรักของพี่เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับมันก็จะขึ้นเป็นรูปแบบนี้มานะครับแล้วเมื่อขึ้นรูปแบบนี้มามันก็จะขึ้นมาอยู่ในนี้นะครับน้องรักของพี่อ่าเราอยากดูรูปไหนนะครับมันก็จะขึ้นมาในส่วนในในส่วนช่องแบบนี้เลยนะครับเห็นปะอ่านะครับหลังจากนั้นก็มาดูในช่องต่อไปนะครับน้องรักของพี่ช่องต่อไปนะครับก็คือ manual save นะครับหลังจากที่เรากดตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นคำว่า save แล้วก็กดโอเคแบบนี้นะตรงนี้นะครับหากกรณีที่เราแบบว่าบินไปเจออะไรสำคัญสำคัญนะครับหรือว่าเรากลัวที่เกมเราอะเล่นไปเล่นมาแล้วกลัวเกมจะเด้งหากน้องๆนะครับเจอสิ่งสำคัญแล้วน้องๆยังไม่ว่างที่จะออกไป save นะครับก็ให้กด manual save เลยนะครับ ถ้ากด manual save แล้วนะครับสมมุติว่าน้องได้แบบไอเทมดีๆของดีๆมาแล้วนะครับน้องกลัวเกมเด้งหลุดนะครับโดยที่น้องขี้เกียจออกไป save ก็ให้กด manual save แทนได้เลยนะครับเพราะว่าการกด manual save นะครับ เมื่อเนาะเกมน้องเด้งอ่ะมันจะไม่รีเกมย้อนกลับไปนะครับน้องก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเริ่มใหม่นะครับเพราะน้องจะมาสานต่อ ตั้งแต่ตอนที่น้องกด manual save เลยนะครับ สมมุติได้ดาบดี น้องกด manual save ปุ๊บ ตัวเกมต่อให้หลุดไปปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับมาตอนที่น้องกด manual save ในทันทีเลยนะครับ โดยที่น้องยังไม่ได้ออกไปเซฟที่หน้าต่างหลักนั่นเอง แต่อย่าไปเผลอกด restore นะครับ ไม่งั้นมันจะเริ่มใหม่นะครับน้องรักของพี่ ในส่วนที่สองนะครับ กด Tidy Save นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากด Tidy Save แล้วกด Accept นะครับ Accept Accept หรืออะไรเนี่ยที่พี่ถ้าพี่อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษจริงๆเนาะ ถ้าหากน้องกด Tidy Save นะครับ แล้วกด Accept แล้วกดโอเคแบบนี้นะ สิ่งมีชีวิตนะครับที่อยู่ในจุดที่น้องมองไม่เห็นนะครับ ย้ำนะครับ สิ่งมีชีวิตที่น้องมองไม่เห็นนะครับ รอบๆตัวน้องเนี่ยจะรีหายไปหมดเลยนะครับ ย้ำว่าสิ่งมีชีวิตที่น้องมองไม่เห็นนะ ส่วนที่จะอยู่ก็คือจุดในที่น้องมองเห็นเท่านั้นนะครับ หมายถึงกรณีที่ไม่ใช่สัตว์ของเรานะ หมายถึงพวกสัตว์ป่าหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่เรายังไม่ได้ไปจับหรือไปเจอมันนะครับ มันจะหายหมดเลยน้องรักของพี่ แต่สิ่งที่เรามองเห็นอย่างพวกอัลฟาคาโนที่อยู่ด้านหน้าของพิการนะครับ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นสัตว์ป่าอยู่รอบๆรอบพิการนะ จะไม่หายไปแต่จุดที่มองไม่เห็นจะหายไปหมดเลยนะครับ วิธีนี้นะครับเราจะเอาไว้ รีหานะครับสิ่งมีชีวิตใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นน้องอยากเจอแบบไดโนเสาร์เลเวลสูงๆตัวใหม่ๆนะครับ น้องก็จะต้องมากด Tidy Save นะครับเพื่อแล้วก็สำคัญมากเลยนะครับไอ้สำหรับตุ่ม Tidy Save นี่นะ หากน้องๆนะครับเข้าไปในถ้ำนะ แล้วน้องๆเข้าไปถึงหน้าถ้ำนะครับ ย้ำว่าเข้าไปถึงหน้าถ้ำแล้วน้องกด Tidy Save นะครับ น้องๆ กดแบบนี้นะครับ Tidy Save แล้วกด Accept เนี่ย ถ้าน้องๆกดแบบนี้ในถ้ำนะครับ สิ่งมีชีวิตในถ้ำนี่ก็จะหายไปหมดเลยนะครับ เมื่อน้องๆวิ่งเข้าไปนะ มันก็จะไม่มีตัวอะไรเลยนะครับ ยิ่งกดบ่อยเท่าไหร่นะครับ ตัวอะไรตัวแบบสิ่งมีชีวิตต่างๆ หรือว่าไดโนเสาร์โหดร้ายก็จะไม่ค่อยเกิดนะครับในถ้ำนะ หรือส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิดเลยนะครับ น้องๆกับพี่หากน้องๆไปกดในจุดที่ไดโนเสาร์พวกนั้นยังไม่ spawn ออกมานะครับ หรือว่าในจุดที่น้องยังไม่ได้วิ่งไปหามัน หรือว่ายังไม่ได้วิ่งไปเห็นมันนะครับ มันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ การเข้าถ้ำจะง่ายขึ้นถ้าน้องกด Tidy Save ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างสดด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโค้ดเกมนะ ถ้าเราไม่มีโค้ดเกมก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ น้องรักของพี่ก็มาดูในส่วนต่อไปนะครับ มาดูในส่วน ช่องต่างๆตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้ขวามือเนี่ยพี่ไม่ไอ้คำว่า map เนี่ยพี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรนะ เนี่ย tab to อะไรเนี่ยคือไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ แต่ให้ติ๊กไว้เหมือนของพิการเนาะในส่วนช่องที่สองนะครับก็จะเป็นช่องแชทในเซิร์ฟออนไลน์นะครับถ้าหากเราติ๊กออกนะครับก็จะไม่มีแชทขึ้นนะครับน้องรักของพี่ ส่วนช่องที่สามนะครับตรงนี้เลยช่องนี้นะครับก็คือเป็นระบบสั่นของมือถือนะถ้าน้องๆไม่อยากให้มือถือของน้องนะครับเวลาที่น้องๆไปโจมตีต้นไม้หรือ โดนไดโนเสาร์นะครับโจมตีใส่น้องๆนะครับไม่อยากให้มือถือมันสั่นนะครับลดอาการสั่นของการโจมตีหรือว่าการที่เราไปโจมตีอะไรต่างๆนะไม่อยากให้มันสั่นนะครับก็ให้น้องๆนะครับติ๊กออกไปเลยนะแต่ถ้าน้องๆติ๊กไว้นะครับมันก็จะสั่นนะครับเวลาโจมตีหรือว่าทำอะไรเงี้ยหรือว่าโดนโจมตีมันจะสั่นนะครับมือถือของน้องมันจะสั่นเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูภาษานะครับ อันนี้ก็ให้เลือกปรับเป็นภาษาอังกฤษนะมันโอ้โหมีหลายภาษามากเลยนะครับ แต่หลักๆก็คือให้น้องๆนะครับ ปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่มันจะทำให้น้องเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่น้องๆนะครับ ตั้งค่าให้เหมือนกับพี่การแบบนี้แล้วนะครับ ให้น้องๆนะครับ กด apply นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับคำว่า apply ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อกดไปแล้วก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ กด accept โอเคไปได้เลยนะครับน้องรักของพี่อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการอ่า restore นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าคืนค่าต่างๆ ให้ไปเป็นตั้งค่าเดิมของตัวเกมนะครับ อันนี้พี่ไม่แนะนำนะ เพราะอยากให้น้องๆนะครับ ตั้งค่าตามความถนัดของน้องๆมากกว่านะ ตรงนี้อย่าไปรีรีรีตั้งค่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปรีตั้งค่าแล้วอ่ะไอ้ที่เราทำไว้นะครับ อาจจะไม่ได้ เป็นตามที่ใจเราต้องการนะครับ ดังนั้นก็อย่าไปกดตรงนี้นะครับ เชื่อพี่ อ่า มาดูในส่วนถัดไปนะครับ ก็คือการกดนี่นะครับ กดออกไปหน้าจอหลักหรือว่ากดออกไปเซฟนะครับ ถ้ากดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้น้องกด Accept ไปเลยนะครับ นี่คือการออกจากหน้าจอเกมนะครับ หรือว่าออกจากตัวเกมนะ เมื่อออกมาแล้วนะครับ เขาก็จะพาเรามาที่หน้าหน้าต่างนี้นะครับ เมื่อน้องๆกดไปที่ Play Ark นะครับ ส่วนใหญ่ที่ออกมาหน้าต่างนี้แล้วนะครับ คนก็จะเข้ามาเซฟนะครับ ตรงนี้นะ กดไปที่นี่เลย Data นะครับ แล้วก็จะเลือกช่องที่น้องจะเซฟเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่วิธีการออกจากเมื่อกี้ก็จะมาที่ช่องนี้แหละ เพื่อมาเซฟนะครับ เกมไว้กรณีที่ได้ของสำคัญหรือว่าเจออะไรสำคัญก็จะเซฟนะครับ ก่อนจะทำอะไรก็ให้มาเซฟตรงนี้ก่อนเนาะ หลังจากเซฟแล้วนะครับ น้องๆก็ไปดูในส่วนของ ตั้งค่าต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นในช่องของ control control ถ้าให้พี่อธิบายง่าย ๆนะครับ ก็ อันช่องที่หนึ่งตรงนี้ก่อน คือพี่จะไปแบบรวบรัดแล้วก็เร็วๆเลยนะ คือถ้าน้องๆอ่ะตั้งค่าเหมือนพี่อ่ะจะทำให้เล่นเกมได้ง่ายสุดเลยนะครับจำว่าเนี่ยหากน้องๆทำเหมือนพี่นะครับ ก็คือเนี่ยข้างบนปรับเป็น on screen ข้างล่างปรับเป็น view change นะครับ อันที่ สาม อันนี้นะครับ ช่องที่ สาม ก็จะเป็น attack two เนี่ยนะ ช่องที่ สี่ ก็คือเนี่ย ตามพี่เลยนะ ถ้าน้องๆปรับตามนี้นะครับ แล้วก็ติ๊ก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 ตามพี่นะ คืออันนี้แบบรวบรัดเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปอธิบายภาพรวมนะ คือถ้าตั้งค่าแบบพี่นะครับ น้องจะสามารถใช้ skill ความสามารถของพิเศษของไดโนเสาร์ได้หมดทุกตัวเลยนะครับ น้องรักของพี่ ส่วนวิธีการกดใช้ความสามารถพิเศษ เดี๋ยวจะเอาเป็นช่วงท้ายแล้วกันนะ อันเนี้ยอยากให้น้องๆนะครับ ตั้งค่าเหมือนพี่เลยนะครับ ถ้าตั้งค่าเหมือนพี่นะครับ มันดีมาก พี่บอกเลยดีมากนะครับ ถามว่าดียังไงเดี๋ยวจะอธิบายนะครับ หากน้องๆติ๊ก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 แล้วก็แบบนี้ตามพี่นะครับ น้องจะสามารถใช้ skill ความสามารถของพิเศษของไดโนเสาร์ของน้องๆได้เลยนะ อ่า อย่างเช่น ยกตัวอย่าง อ่า นี่สัตว์ที่มันใช้ความสามารถพิเศษได้ก็อย่างเจ้าโลเทราโนดอนนะ เมื่อน้องๆวิ่งเข้ามาถึงนะ น้องๆเห็นไหม เงาที่ตัวนะครับ ก็จะเป็นสีขาวจากขอบสีเขียวนะครับ เงาที่ตัวเห็นไหมอยู่ไกลๆก็จะเป็นสีเขียว เมื่อเข้ามาใกล้ก็จะเป็นสีขาว เมื่อมันเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ เพียงน้องแตะหน้าจอทีเดียว มันก็จะขึ้นขี่โดยอัตโนมัติเลยนะครับ น้องรักของพี่ทำให้น้องน่ะสามารถขึ้นไดโนเสาร์ได้เร็วขึ้นนั่นเอง ส่วนนะครับ ถ้าน้องๆไม่ได้ติ๊กเหมือนพี่นะครับ น้องๆอาจจะ ต้องกดไปที่รูปอานมันจะทำให้น้องช้านะครับ น้องๆก็ให้ติ๊กแบบพี่นะครับ ก็จะขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับ หากน้องตั้งค่าเหมือนพี่นะครับ ถ้าน้องแตะสองนิ้วด้านขวามือนะครับ ที่หน้าจอแบบนี้ ฟึบมันก็จะเป็นการใช้ความสามารถพิเศษของไดโนเสาร์ทุกตัวเลยนะสำหรับเจ้าเทอราโนดอนก็จะเป็นท่าหมุนนะครับ ก็แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับไดโนเสาร์ที่มีความสามารถพิเศษ หากน้องตั้งค่าเหมือนพี่แล้วแตะสองนิ้วที่หน้าจอด้านขวาแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถใช้ความสามารถพิเศษของไดโนเสาร์แบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเป็นไอดอนก็หมุน ถ้าเป็นตัวอื่นมันก็จะมีท่าต่างๆมากมายเลยนะ ส่วนบาริโอนิกก็จะเป็นท่าฟาดหางในน้ำนะครับ น้องรักของพี่กรณีที่ตัวเขานั้นลอยน้ำอยู่นะครับ เมื่อแตะ เฮ้ยขอโทษครับ ถ้าแตะถ้าเป็นบาริโอนิกนะครับ แตะสองนิ้วที่หน้าจอด้านขวา ก็จะเป็นการคำรามนะครับ แบบนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับอ่าความสามารถของแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับน้องรักของพี่ ถ้าเป็นบาริโอนิกนะครับ การแตะหน้าจอสองทีด้านขวาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่นะครับ จะเป็นการคำรามแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นกรณีที่ตัวเขานะครับลอยอยู่ในน้ำนะครับ แบบนี้นะฮะเขาก็จะสามารถใช้ความสามารถพิเศษโดยการใช้หางนะครับ ฟาดนะฟาดใส่สิ่งมีชีวิตโดยรอบ แล้วก็เป็นการ stun แล้วก็ทำ damage ด้วยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ โดยการสไลด์มือด้านซ้ายนะครับอ่าอันนี้คือการสไลด์มือนะครับ ปัดมือด้านซ้ายนะครับ นิ้วซ้ายของเรานะครับ ไอ้นิ้วโป้งอ่ะ ถ้าเราแบบตวัดขึ้นเลยเร็วลูดหน้าจอแบบปัดขึ้นเร็วๆนะครับ มันก็จะใช้ความสามารถนะครับในการฟาดหางนะครับ แล้วก็ stun สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำด้วยนะครับ แต่ใช้ได้ตอนที่ตัวเราลอยน้ำเท่านั้นนะครับ แบบนี้ ปั๊บนี่ถ้าปัดขึ้นเร็วๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องรักของพี่เอาละก็มาดูในส่วนถัดไปนะครับน้องๆ กดไปที่กระเป๋าเลย ในส่วนถัดไปนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ในตั้งค่าของ control ส่วนนี้ก็จะเป็นของวิดีโอนะครับ ช่องบนสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับเกี่ยวกับกราฟิกของ มือถือนะครับกราฟิกของภาพนะครับนี่ กดตรงนี้ก็จะเป็นกราฟิกของภาพนะครับน้องรักของพี่อ่าเมื่อเราเราเราเลือกได้เลยนะ ว่าน้องจะเป็นแบบสไตล์ไหนหรือว่าเอาแบบความคมระดับไหนนะก็ขึ้นอยู่กับมือถือของน้องๆ ส่วนช่องที่เลื่อนไปเลื่อนมาได้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ปรับรายละเอียดนะครับ ถ้าน้องๆแบบมือถือไม่แรงก็ให้ปรับสุดลงมาแล้วก็ปรับภาพ low ตรงนี้เลยนะครับ ปรับเป็นคำว่า low นี่นะ แล้วกด apply ไปเลยนะครับ นี่จะทำให้แบบมือถือของน้องๆนะครับ ลดอาการ lag แล้วก็มีแล้วก็ลดอาการหลุดด้วยนะครับน้องรักของพี่เอาละอ่าก็จะประมาณนี้ของพี่การก็จะปรับเป็น high แล้วก็ปรับเลื่อนสุดเลยนะครับ ส่วนในช่องนี้นะครับหากน้องๆติ๊กแล้วกด apply ตรงนี้นะครับ ติ๊กช่องบนสุดแบบนี้นะครับ น้องๆก็จะสามารถนะครับมองเห็นชื่อของไดโนเสาร์แบบนี่ มองเห็นชื่อของไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยนะครับพี่การไม่ชอบนะครับ มันมันรกนะครับ มันบังสายตานะพี่การก็จะติ๊กออกนะครับสำหรับช่องนั้น นี่นะครับพี่การก็จะติ๊กออกนะครับน้องรักของพี่ปึ๊บ แล้วกด apply ของพี่ไปนะครับ น้องรักของพี่ ส่วนข้างล่างอะไรอีกต่างๆ มากมายเนี่ยคือมันไม่ได้สำคัญนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปรู้อะไรมันหรอกพี่การก็ไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญนะส่วนสำคัญก็จะอยู่ในส่วนที่พี่การบอกเท่านี้นะครับ ส่วนในส่วนนี้ก็เป็น audio นะครับ ก็ อันบนก็จะเป็นเสียงเกมนะครับ อันบนกับอันล่างนะ อันบนก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์เกมนะครับ เป็นเสียงคำรามไดโนเสาร์ เป็นเสียงเดิน เป็นเสียงโจมตีนะครับ ส่วนอันล่างนะครับก็จะเป็นเสียงเพลงนะครับ ช่องล่างนี่ก็จะเป็นเสียงเพลงประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sound ตื่นเต้น sound อะไรต่างๆของเกมนะครับ ก็จะปรับด้านล่างนะครับ เป็นเสียงประกอบนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับน้องและของพี่ ส่วนน้องๆคนไหนที่ไม่อยากให้มือถือเด้งมือถือหลุดนะครับ ก็ กดปิดทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งช่องบนช่องล่างนะครับ แล้วกด apply ไปเลยนะ วิธีนี้นะครับจะทำให้มือถือของน้องนะครับไม่เด้งและไม่หลุดนะครับ มันจะช่วยลดอัตราการเด้งการหลุดของมือถือของน้องๆได้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตั้งค่าต่างๆสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าใครที่อยากรู้อะไรสำคัญสำคัญเนาะแล้วก็อีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับเออพี่ลืมบอกนะ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ในช่องเนี้ย ช่อง control เนี่ยน้องๆนี่นะครับ ช่องถ้านับจากข้างล่างนะครับ ช่องตรงนี้เลยอันนี้สำคัญมากนะครับ ตรงนี้ตรงนี้หากน้องๆนะครับไม่ได้ติ๊กออกนะครับ หากน้องๆไม่ได้ติ๊กออกปัญหาหลักในการเอ่อไม่ได้ติ๊กออกนะครับในช่องที่พี่บอกนะ เนี่ยเวลาน้องๆแบบกดค้างที่หน้าจอด้านขวาเห็นไหมมันจะดีดตัวออกลง มันจะดีดตัวเองออกนะครับ น้องๆ เห็นไหมมันจะมีรูปเท้าขึ้นนะครับ ถ้าเราแตะหน้าจอด้านขวาค้างไว้นะ มันจะโดดออกโดยอัตโนมัติ ดังนั้นพี่แนะนำนะครับให้น้องๆนะครับ ติ๊กออก หากน้องๆติ๊กออกนะครับ ติ๊กในช่องนั้นออกนะ นี่ ช่องที่สามนับจากด้านล่างนะครับ ชึบแบบนี้เลยนะแล้วกด apply น้องจะไม่ต้องกังวลเรื่องว่าตัวละครของน้องจะกระโดดลงเองเลยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราติ๊กในช่องนี้แล้วนะครับ วิธีเดียวที่เราจะลงจากไดโนเสาร์ได้นะครับ เราก็ต้องกดที่ซ้ายมือบนนะครับที่เป็นรูปเท้าเท่านั้นนะครับ วิธีนี้จะทำให้น้องไม่ตกจากหลังไดโนเสาร์กรณีที่เราเข้าไปต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆ นั่นเองน้องๆ เชื่อพี่ติ๊กไว้ตรงนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็รับรองน้องๆจะไม่ตกหลังไดโนเสาร์แน่นอน แต่ถ้าไม่ติ๊กไว้บอกเลยว่าเชื่อพี่ น้องโดน น้องจะกระโดดลงเองโดยอัตโนมัติแบบที่น้องแบบเซ็งมาก เชื่อพี่นะครับน้องรักกับพี่ เอาละก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการนะครับ เล่นเกมแล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ที่มันสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเกม Ark Mobile นะครับน้องรักกับพี่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆบ้างนะครับน้องๆนะน้องๆท่านใดที่แบบยังไม่รู้ก็อาจจะเป็นประโยชน์เลยแหละพี่การคิดว่าอย่างนั้นนะครับน้องรักกับพี่ ถามว่าทำไมพี่การไม่ลงลึกถึงรายละเอียดในช่องของ control นะครับว่ามันมีอะไรบ้างไอช่องติ๊ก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 ทำไมถึงให้ติ๊กแค่เหมือนพี่การนะครับ เพราะว่า มันสำคัญเท่านั้นนะครับน้องๆคือคือถ้าทำเหมือนพี่การเนี่ยโอเคแล้วไอ auto run นี่ก็ชัดเจนนะครับน้องๆก็คือการแบบ วิ่งวิ่งวิ่งแบบ auto นะครับก็คือการแบบแตะหน้าจอแบบสอง ครั้งที่หนึ่งแล้วครั้งที่สองกดค้างมันก็จะเป็นแบบวิ่ง auto ก็คือแบบวิ่งด้วยความรวดเร็วนั่นเองก็จะประมาณนี้แหละน้องรักของพี่ แต่หลักๆก็คือให้ติ๊กเหมือนพี่การนะครับรับรองว่าน้องจะเล่นได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ อ่าติ๊กเหมือนพิการนะครับก็จะมีนี่ตุ่มปุ่มโจมตีด้านซ้ายด้วยนะครับอ่าคือตั้งค่าแบบพิการนะครับคืออาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะแต่ก็ตั้งค่าแบบนี้ทำให้น้องเล่นง่ายขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องรักของพี่เอาละสำหรับ อี พี นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องรักของพี่แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่การด้วยนะครับตอนนี้พี่การก็มีช่องอยู่สองช่องนะครับช่องหลักกับช่องรองเนาะชื่อ One Happy เหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่เท่านั้นเองภาษาอังกฤษที่แตกต่างกันก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับน้องรักของพี่โอเคครับสำหรับ อี พี นี้พี่การก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปแล้วนะ